สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอดดั้มTeamเช่นเคยนะฮะ บุญรอดก็ยังคงพามาติดตาม ทีมงานโทรหนึ่งครับกับงานลอกสระหลวงเหมือนเดิมเช่นเคยฮะ วันนี้ไม่รู้ว่าใครขับเจ้ายักษ์เขียวครับเมื่อเช้านี้ เห็นอาจารย์ชูย้ายเจ้าวาเลนไทน์ครับงานด่วน ไปลงงานอีกที่หนึ่งครับย้ายเจ้าวาเลนไทน์ไปแล้ว ตอนนี้ ที่นี่ก็เหลือเจ้ายักษ์เขียวครับ คันเดียว เดี๋ยวให้ดูด้านบนก่อนนะครับ เดี๋ยวดูตอนขาขึ้นก่อนว่า จะเหยียบแรงขนาดไหน ขึ้นแรงแบบไหนฮะเดี๋ยวเราค่อยลงไปข้างล่างดูด้านบนก่อน วันนี้ ผู้พันเหลาเรา ไม่ได้ไปฉีกตัวเลยไม่ได้ไปโบกรถหรือไง มาอยู่หน้างานครับเห็นขับรถไถอยู่ ส่วนด้านนี้ก็ รถหมอตาลครับรถแรงฮะยังไม่เสร็จนะ ยังคงซ่อมอยู่ครับเฟืองท้าย ไม่ โอ้โห แสบแก้วหูเลยบีบอาหิงเรา ไม่รู้ว่าเฟืองท้ายถอดออกมานี่จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างฮะยังไม่เสร็จนะครับสำหรับหมอตาลเดี๋ยวเราค่อยลงไปข้างล่างฮะดูด้านบนก่อน สงสัยวันนี้จะวิ่งกัน5 คันเหมือนเดิมครับ เต็มแล้วพอแล้ว เมื่อวานนี้ผมมานี่อยู่ตรงท่อน้ำนะข้างล่างตรงนู้นนะ วันนี้มานี่ถึงนี่แล้วใช่ไหม ลอกไม่ลึกครับบางๆแต่ถ้าได้ขุดหลุมนี่ก็ จะนานหน่อยตรงไหนมีขี้โคลนก็ต้องขุดหลุมลึกๆหน่อยเพื่อเอาขี้โคลนลงหลุม เหมือนเช่นเคยฮะ เดี๋ยวดูไอฮิงครับ จะสับเกียร์2หรือเกียร์3ขึ้นบ่อคอยดูนะ โอ้ มาแบบเนิบเนิบ แต่รู้สึกว่าจะเปลี่ยนเกียร์นะ ฟึบมาแล้ว วันนี้ขับรถนิ่มยังเลย โอ้ย โอ้ยตกใจหมด โอ้ยเนาะ <laughs> มาบีบอยู่ข้างๆโอ้ แสบแก้วหูเลย ผมลงมาข้างล่างนะครับ ทางขึ้นนี่เรียบบงเลยนะ แต่ข้างล่างนี่ ยังเป็นลูกระนาดดูครับ เพราะว่ามันยังหนืดอยู่ยังไม่หายหนืดเท่าไหร่ ยังหนืดหนืดแต่ก็ไปได้สบายอยู่ฮะนี่ ลงมาข้างล่างนะ โอ้สงสัยจะเจาะลึกๆเพื่อเอาขี้โคลนลงอีกแล้วฮะ ต้องเอามอไซค์จอดห่างๆครับ จอดอยู่ตรงนั้นไม่ได้เกะกะเขา โอ้วันนี้ผู้พันเหลา ขอฉีกตั๋วฮะให้เที่ยวอยู่ที่นี่เลยเพื่ออะไรเพื่อตัวเองจะต้องคอยปรับ พื้นนะ ไม่งั้นมันวิ่งยากนี่ ต้องมีคนคอยประจำ ขับเจ้ายันมาอยู่ที่พื้นบ่อนี่ฮะ นี่คอยปรับครับ เมื่อวานนี้ผมเห็นเสียตินขับนะ วันนี้พวกหัวติดธุระ ก็เลยให้เราน้อยมาอยู่ คอยฉีกตัวอยู่ที่นี่เลยฮะได้ขับรถไถไปในตัว หกล้อก็จะได้วิ่งสะดวกฮะ รับหน้าที่2 อย่างเลยวันนี้ผู้พัน เหลาเรา เอ๊ะ ใครกลับเนี่ย อาจารย์ชูหรืออาจารย์สน โอ้ เอาสลึกเลยตรงนี้แต่ตรงนี้มีหินด้วยนะนี่ สีแดงๆอะ เจอหินก้อนด้วย นี่แหละต้องล้วงให้ลึกๆครับตรงนี้เพราะว่าขี้โคลนมันอยู่ตรงนี้เต็มเลยนี่กองไว้อายะเลยตรงนี้ นี่เดี๋ยวต้องเอาลงหลุมให้หมดครับพวกนี้พวกขี้โคลนนี่ ตรงไหนมีน้อยก็ ลอกแค่ระดับพอตรงไหนมีขี้โคลนเยอะก็เอาลึกๆครับ เมื่อวานฝนไม่ตกนะครับที่นี่ เช้ามานี่ทำงานแต่เช้ากันเลย แต่ตอนนี้ไม่เช้าแล้ว เริ่มจะบ่ายแล้วฮะ โอ้เป็นก้อนเลยฮะ เจอแบบนี้เอ้าหล่นตึบ เจอแบบนี้รถไถดันได้นะ หกล้อก็น่าจะถอยถึงที่ได้ ไปเทที่เดิมฮะโรงเรียนครับโรงเรียนของเราน่าอยู่ฮะไปเทที่โรงเรียนเหมือนเดิมกบสะฮะ กบสะ โอ้ นี่ อ่ะดูเจ้านมเย็นออกตัวฮะ1 2 3 4 5 5 คันนะมั้งวันนี้5 หรือ 4 คัน นี่ต้องค่อยๆไปครับ เพราะว่ามันโค้งเคงอะ ดูทางดิ นี่เราน้อยกำลังช่วยกำลังปาดฮะ นี่ พอพ้นจากตรงหักโค้งไปแล้วทีนี้สบายแล้วทางแข็งๆเรียบๆครับนี่เริ่มสับเกียร์2กันแล้วฮะ ขึ้นเลยทีนี้ ตรงนี้มันหนืดก็ค่อยคานไปฮะ ไปเร็วไม่ได้โยกไปโยกมานี่แหนบอาจจะหักได้นะ ถ้าเป็นร่องลึกๆอย่างเงี้ยแล้วรถ แบกด้วยอย่างนี้ต้องค่อยๆคานไปฮะนี่พอถึงที่เรียบๆนี่ก็พุ่งเอาเลย นี่เหยียบไปเลยแต่ตรงนี้ต้องค่อยๆครับค่อยๆโยกเอา โยกแรงๆเดี๋ยวแหนบไปหมด แหนบหักหมด วันนี้ร้อนอบอ้าวครับ ไม่ใช่ว่าจะมาอีกเลยฝน บรรยากาศร้อนจริงๆฮะ อ่ะมาแล้วอาหิง เพิ่งบีบแต่ตอนที่มาที่แรกนี่มาแล้วเทแป๊บเดียวใกล้ๆครับโรงเรียน เจอดินแบบนี้ รถไถเจ้าบ่อทองคงจะไม่หนักหนาสาหัสเท่าไหร่ เก่งนะเหล่าน้อยนี่ เริ่มเป็นงานแล้ว ดูปรับสิ ใช้ได้นะพัฒนาขึ้นเยอะเลย อย่าอีกหน่อยก็เป็นหมดทุกอย่างเก่งทุกอย่างฮะ ไม่เป็นทุกอย่างหรอกเก่งทุกอย่างครับ โอ้สวยจริงๆอะ นี่ พอปรับเสร็จแล้วก็เดินมาฉีกตั๋วต่อ ไปไหนไม่ได้ต้องคอยเฝ้าทางครับเหล่าน้อยเหรอ เหลือเกาะข้างหน้าอีกเกาะนะตรงหญ้าสีเขียวๆอ่ะ ฮะ ก็น่าจะอยู่ประมาณอีกไม่เกิน 30-40 เมตรหรอก นี่ถ้าเจาะอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะ ประมาณสัก 30-40 เมตรนี่ก็น่าจะเรียบร้อยแล้ว ที่เหลือก็น่าจะกวาดขี้โคลนลงหลุมได้ อ่ะโรยครับมีการโรยนี่ อ่ะ ตักไม่นานนะแป๊บเดียวใช้เวลาไม่นานนะ แป๊บเดียวก็เต็มไง เจ้ายักษ์เขียวนี่ น่าจะประมาณ 7-8 ตักได้ ไล่อ้อมๆไปเรื่อยครับอ้อมไปเรื่อย เดี๋ยวค่อยกวาดขี้โคลนลงฮะนี่ อ่ะเรียบร้อยแล้วฮะ ลงอยู่ไหนอะโรงเรียน นี่ ถ้าเรียงอย่างนี้อาจารย์ชูเลยครับแน่นอน ถ้าขับแบบนี้ เพราะสังเกตแล้วอาจารย์ชูจะใส่ด้านหลังไล่ไปเรื่อยๆครับไปถึงข้างหน้า จะใส่ข้างหลังให้เต็มก่อนแล้วก็โรยไปข้างหน้า มันจะใส่ได้เยอะฮะถ้าทำแบบนี้ พอยังยังครับยังโอ้โห โอ้พอพ้นจากตรงที่มีหินแล้วเริ่มเป็นดินดานขาวล้วนแล้วฮะ จะชื้นหน่อยหรือเปล่ารู้สึกว่าจะชื้นๆนิดๆนี่โรยแล้วครับโรยแล้ว โอ้โหเอาสล้นเลย ล้นข้างเลยฮะ นี่ต้องค่อยๆนะค่อยๆนะ โยกแรงไม่ได้นะมีสิทธิ์แหนบหัก อ่ะวันนี้วิ่งกัน5 คันครับ รถแรงหมอตานี่ยังไม่เสร็จครับ เดี๋ยวก็รอบบ่ายน่าจะเสร็จนะ นี่ก็บ่ายแหละแต่จะบ่ายกี่โมงแค่นั้นเองฮะ เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับขอบพระคุณมากเลยฮะที่เข้ามารับชมช่องของบุญรอดดั้มTeam ครับ สำหรับคลิปนี้บุญรอดสวัสดีครับ